คือเก่าล่ะ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
พ่อตาสวัสดีค่ะเช้าเช้าเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อืม
ตอนเช้าๆมาเป็นกำลังใจให้พ่อตาเฮาเนาะค่ะเลขลักกับเขาอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาจับคู่บ่ถือซื่อๆอ่ะค่ะค่ะ
เออ ถือไปแล้วเรียกหลักเขาจับคู่ผิดซื่อตัวเดียวมาขาหมูโอ้ย
เอ้ย เลขลัก เนาะ ค่ะ
เสียดายเนาะ
ค่ะหลายท่านเพิ่นก็ว่าเป็นกำลังใจให้พ่อตาคือเก่าเด้อแอดว่าซั่นพ่อค่ะ
เรียกว่ามันกันตั้งบักแปดเจ้าตัวบ่มันกันดีอ่ะเนาะ
ค่ะ
งึดบ่ซั่น
ค่ะ
งวดหน้าก็เทียบแบบนี่ล่ะบ่มันกันดีกำลังคือเก่าล่ะ
อืมบัดนี้เขาเจ้า
อีกจักสองสามมื้อมันมาเอาก็ได้
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเด้อเติส่งให้ เอฟ ซี เบิ่งจักบาทค่ะนี่นะพ่อเนาะ
เด้เพียงหลักเลขมัน
อืม
นี่เนี่ยหลักหลักเลขมัน
อืม อืมค่ะ
ไม่มาด้วยกันมันถือบ่
อืม ค่ะพ่ออืมเดี๋ยวลูกวางไว้ลูกซองพ่ออืม
เนี่ยเห็นบ่ศูนย์
อืม อืมเพราะว่าสาก็บอกว่าอยู่เลขหลักนี่ระวังมันมาจังซี่มันน่ะตาว่า
อืม ที่ขามอาการยังบอก
เออเนาะบาดนี้เลข
ไม่ขามหากันยังบอกอยู่
ขามหัวตัวจับคู่นี่เฮาจับบ่ถึกเนาะตาเนาะ
โอ้ยนี่ถือเปี้ยนี่
เออ นี่คันคันเลขหลักคันคือที่พ่อว่านี่ระวังเด้อว่ามันสิลอยมานี่เนาะพ่อ
นี่ได้ศูนย์สามมั้ง
เออมันสิลอยสิลอยอีหลี
นี่ศูนย์สามมันบ่
อืม
ศูนย์แปดมันบ่
อืมมันโยงมังซี่เนาะพ่อเนาะ
ฮะ
มันโยงมังซี่มันลอยขามหัวเนาะ
ขามผู้เที่ยวอยู่ด้วยล่ะ
แม่นสองเทื่อแล้วสองงวดแล้วขามหัวเลย
ขามมัวบ่ซื้อสองเที่ยวแล้วเขาบ่ซื้อขามมาซื้อหมดก่อนแล้วกัน
อืม แม่นพ่อเสียดายเนาะพ่อเนาะคันคันคันขามหัวมาเนี่ยมันก็สิได้เทิงมันก็มีเลขที่ไม่มาด้วยกันมีสองมีสามเนาะพ่อเนาะแล้วก็สี่เจ็ดแปดเก้า
พูดอะบ่มาบ่มากัน
บัดนี้ บัดนี้ลัก ลักตัวเลขลักนี่ก็มีศูนย์มีห้ามีหก
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
นี่ศูนย์นี่
บัดนี้ศูนย์นี่มันจิลอยขามหัวมาหาหมูบัดนี้มาหาอีสามมาหาอีแปด
เขาเราเรียนเขาเราจะหาที่หกไปเรียนนี่เนาะ
ค่ะอืมแม่นเฮา
เห็นบ่เขาเรียนที่หาที่หกไปเรียน
แม่นมั่นใจตัวนี้เด้เนาะพ่อเนาะ
นี่ เออเห็นบ่
อืม
หนึ่งก็ยังบ่จุดให้ซ้ำศูนย์ก็บ่จุดเรียนที่หาที่หกงวดนี่
ค่ะ อืม
มันก็เลยผิด
อืมผิด
แม่นบ่สั่งฮะ
แม่นพ่อ
หานั่นหานี่หกนี่อยู่พอปานนั้น
ค่ะอันบักบ่จุดนี่ตี้มันจิลอยขามหัว
แบบบ่จุดมันสิลอยมัวระวังเด้อตัวบ่จุดมาสิลอยมันบอกอีดีเนาะ
อ่า
เรียกลอยมัวเนี่ยมันสิหาเบียดซุมเขาดังๆมาสิแล้ว
ค่ะ อืม
แม่นบ่ซั่น
มันสงสัยมันออกหนีหนีเลขดังนะพ่อหนีเลขดัง
คือเขาเฮ็ดก็ได้
อืม
เขากดนี่จังแต่ว่ากดนี่บ่ม่อม
ค่ะมันก็เลยเหลือเหลือเหลือบักศูนย์ไปกี่ร้อยโมจนได้เนาะ
เออ ก็ทุกเที่ย
อืม
คือเจ้าว่าจัดอยู่ทุกเที่ยอยู่ได้ล่ะแต่สองงวดมานี่งวดก่อนก็แบบนี้ล่ะลอยแบบเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
งวดนี้ก็ลอยอีกแล้ว
ค่ะพ่อ
แต่บางมันเขียนเป็นหลายตัวมันคือคือหลายพวกก็เลยบ่เฮ็ดไปนี่แม่นบ่ซั่น
อืม ค่ะค่ะเอาวันนี้พี่น้องก็พิจารณาเลขหลักกับเลขไม่มาด้วยกันนี่เด้อพี่น้องนี่เลขหลักมีศูนย์มีห้า มีหกมีหนึ่งนี่ค่ะ โตกี่ร้อยหมู่นี่คือศูนย์มันกี่ร้อยมาหาสามกี่ร้อยมาหาแปด
เลขเลขสามอยู่สามก็จุดให้นี่
ค่ะ แล้วพ่อตากี่ร้อยเออเลขไม่มาด้วยกัน
สาม มาเรียนราคากันหกขวด
อืมค่ะ
ว่ามันเห็นมั้ยมิจาเด้อ
มั่นใจตัวนั้นเด้เนาะพ่อเนาะบัดนี้มันก็ลบลบเลขดังบัดนี้
เออ ร้อยมาสี่ซะบอกเด้อมันร้อยมาเด้อครับบอกอยู่ตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นแม่นพ่อตาก็บอกอยู่แล้วว่ามันขามหัวเด้ออยู่ อืมเฮาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพ่อคะ
เออ
ทุกค่ายทุกหยังก็คือกันนั่นล่ะพ่อมีเข้ามีหลุดมีหยังเป็นเรื่องธรรมดา แต่บัดนี้ผู้เพิ่นได้ก็คือเพิ่นเพิ่นเบิ่ง
เป็นที่เป็น
แม่น
ที่เป็น
ถูกอยู่แอดว่าซั่นว่าผู้ถูกก็ถูกผู้เพิ่นว่า
ที่ก็ที่หลายคนนี่ดอก
ผู้เพิ่นเอาเลขหลักไปจับนะพ่อเพิ่น
เออ
ขอแค่เลขหลักว่าซั่นว่าเพิ่นว่าเลขหลักแล้วเพิ่นไปจับเอาเพิ่นก็ถูกบัดนี้พ่อ
นั่นคือคือเจ้าว่า
เออเออ
เป็นจัง
เขาเจ้าก็ฉลาดผู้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 คือแอดนี่
เขาจะได้รับไปเขาเจ้าก็มั่นใจว่ารักของเขาบ่เคยผิดนี่นะเขาเจ้าก็มั่นใจเขาจะไปซื้อถือกี่ดิ
ค่ะ ค่ะ ขอแต่เลขหลักก็พอแอดสิไปจับเอาดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าสิมาเฮ็ดทำไมดอกบ่คือจังซี่ซ้ำ
ค่ะ
ว่าจะมาไปทางใดก็บ่ฮู้หรือบ่แม่นแบบเก่านี่เด้
มาสิมาเนาะ ค่ะ ค่ะ
แบบใหม่ไปเลย
ค่ะ แบบใหม่เนาะพ่อเนาะ
ใหม่ไปเลย
ค่ะเอา
ถือไปเลยคือว่าน่ะเห็นว่าถือยาสูงมันยังบอกว่า
ค่ะค่ะ
เนาะแม่นบ่ซั่น
ค่ะพ่อ
หลักมันถือตรงว่ายังบอก
ค่ะรักมันถึกค่ะ
ฟังแห้ง เออเอา
ค่ะ
ผู้ใดระยะเด้อ
ค่ะแคปหน้าจอเอาไปพิจารณาในงวดสิมานี่เด้อค่ะ
ดม
พี่น้องว่ามันจิลอยแบบใดมาจังใดไปจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่า
คือคือเก่าล่ะซื้อขามหัวก็คือเก่าล่ะ
ค่ะนี่ละค่ะ
ซื้อขามเหมือนกันคือเก่า
อืมเฮาแคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบแล้วก็
เออ
เฮาสิเริ่มศึกษาไปเฮาเริ่มสิจับถูกแล้วพี่น้องบัดนี้
เออ
เนาะค่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยก็เข้าใจไปเรื่อยดอก
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดเบิ่งไปเรื่อยๆรู้เจ้าเอ๊ะเลขวิ่งที่เด้เขาสิรู้จักฉลาดไปเรื่อย
ค่ะ อืมเลข
จึงซื้อซื้อทุกงวดล่ะบนล่างบนล่างคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
แต่เบิ่งดูว่าบ่เสีย
อืม
ซื้อทุกงวดยังบอก
ค่ะ
มันจะเฮาจับเป็นจับที่กันจับที่กัน
ค่ะ ค่ะ
ถือรถ
ค่ะ
มันเป็นซั่นเพราะว่าเฮ็ดมามันบ่เคยผิดแต่ก็สิบอก
ค่ะ
ประวัติผมแก่นี่เขาห้าสิบกว่างวดแล้วบอกแม่นบ่ซั่น
ค่ะ แม่นแม่น
บ่เคยผิดนี่บ่ผิดอีหลีเนาะ
ค่ะ เลขลักเนาะพ่อเนาะ
บอกหลักห้าสิบกว่างวดประวัติของเราน่ะก็บอกรู้แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ บอกบอกบอกอืม
เออบ่เคยผิดมันสิผิดได้บ่งวดนี่บ่ผิดอีหลีซ้ำ
ค่ะค่ะ ยังยังยังติดมานำหมู่
เออ งวดสิมาเฮ็ดทำไมดอก
ค่ะพ่อ
อาจสิได้น้อยตัวกว่านี้ก็ได้หลายมันอาจสิได้หลายตัวกว่านี้บ่ฮู้บ่ทันไปเฮ็ดเบิ่งสองสองมื้อจังเฮ็ด
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะพ่อ
สองมื้อก็แล้วดอกบ่โดนดอกมื้อนี้ก็ว่าสิพิจารณามันอยู่เมื่อวานก็นอนหมดมื้อเลยบ่เฮ็ด
ค่ะ สอง อืม ค่ะ ให้คุณตาพักผ่อน มี เอฟ ซี ฝาก ถึงคุณตาขอคุณตาพักผ่อนเด้อเพิ่นว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
พอได้พอได้พิสูจน์อยู่
หลาย ค่ะ
พอได้พอใครก็บ่จักหลักมันอยู่
ค่ะค่ะ
เพราะว่าหลักเลขนี่ก็เนาะบ่จักจ้างก็ซื้อบ่ถือ
ค่ะแม่นแม่นพ่อแม่น
แม่นบ่ล่ะ อันนี้มันพอเดาได้อยู่เด้อนี่แม่เนาะ
ค่ะ
คนที่ถือหลายอยู่เรื่องส่ง
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าซื้อเป็น
ผู้ผู้ผู้เพิ่นซ่อมมาหลายน่ะผู้ผู้เป็นแฟนคลับตลอดแม่นแม่น
ผู้ผู้ผู้เคยเห็น เขาเจ้าว่าซื้อขามเหมือนกันเขาเจ้าก็รู้จักเขาเจ้าก็ซื้อขามเสียก็ถือแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหล้วมันง่ายๆเด้อเด้ง่าย
ค่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นศึกษาดีผู้เพิ่นจับถือข้างเพิ่นก็ได้เนาะพ่อตาเนาะ
เป็น ได้ เออ
บัดคือจังแอดมินนี่ก็สิซื้อตามพ่อตาแล้วพ่อตาจุดให้อันใดแอดก็เอาอันนั้นแหละ
ซื้อซื้อเนาะคนซื้อเว้ย
<laughs> ค่ะ คนซื้อก็สิเอาจั่งซี้ล่ะ
จุดไหนก็จะเอานั่นแหล้ว
ค่ะจุดเอาไหนเอานั่น
ซื้อข้ามไปในแม่งบอกมันสิไหลบอก
ค่ะแต่
ก็ไปเพิ่นก็สิหนีอยู่ที่เนาะเฮาไปซั่นจักกี้เนาะ
ค่ะแม่นคันผู้เพิ่นบ่เลื่อนผ่านเพิ่นก็สิสังเกตพ่อตาเว้าอยู่
เออ
ระวังมันข้ามหัวไปหากันเด้อพ่อตาก็บอกเด้มื้อโค้งสุดท้ายแอดมา
เออ
พ่อตาก็บอกระวังมันข้ามหัวไปหากันเด้อนี่ว่า
มันสิไหลเป็นยังบอก
<laughs> ค่ะ
แม่นนี่เด้เนาะ
ค่ะแม่นอีหลีพ่อกินหลอยมักกินหลอยแท้ๆเนี่ย
คือว่าซั่น
ค่ะ
มันบ่ได้ผิดได้หลักเลย
ค่ะหลักเลขมันมา
ไม่มาด้วยกันก็บ่มาอีเป็นเงือกบ่
<laughs> แม่นอีหลีพ่อมันมันข้ามหัวไปหากันเนาะ
ถ้าว่าจุ่ม
อ่า
บีบคอแม่นไปไสบ่ได้หรอกว่าเนาะ
อ่า
อยู่นี่ละบ่มาอีก
ค่ะ
งึดบ่
อ่า ค่ะ
พอฟังอยู่ในเราเนี่ยนี่เนาะ
ค่ะพ่อแม่นแม่นแม่น
ผู้ผู้ลางคนว่าเรียกบ่ถือว่าเจ้าพิสูจน์ได้แม่ล่ะเนาะพิสูจน์หลักมันก็ไม่นี่เฮาก็เอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันกี่ไหลยังบอกแล้ว ถือก็ได้เรื่องนี่แม่นบ่
<laughs> ค่ะแม่นพ่อเลขหลักมัน
เรียกร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละแม่นบ่เนี่ย
ค่ะ
นั่นบ่เสียชื่อปานใดดอกเนาะ
ค่ะว่าเนี่ย <laughs> นะถ้ามันบักศูนย์หลุดนี่ตายแท้
ยังมีเกียรติจักหน่อย
<laughs> เสร็จ
กันศูนย์มาเรียบร้อยเฮาถือนี่กันศูนย์มา
ค่ะกัน ค่ะ แม่นพ่อ
ถือหมดเฮาอยู่นี่
ค่ะแม่น
ถือว่ากูโตเลย
ค่ะแม่นบักศูนย์มามาขาหมู่นี่เนาะพ่อ
อืม นะกันบ่ศูนย์มานี่เรียบร้อย
ค่ะ
เรียบร้อยเลยมึงมันสิออกมาเฮาจุดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ซั่น
จ้าพ่อ
ขึ้นไปนี่โอ้ยซั่นมาลอยอีกแล้วลงมา
<laughs> นะคันคันบักศูนย์บ่มาขาหมู่คือว่าเขาเบิดทั้งล่างทั้งบน
หมดเลยนี่ถือหมดเลย
อืมแต่ว่าแบบอืม
ที่เขียนให้ อืม
บักศูนย์มันก็เลยมาแหกคอกซะ
อืมเที่ยกันไว้หมดเลยแม่นบ่
เออ มันโดดใส่หมู่
กันไว้หมด กันไว้หมดทุกตัวเลย
ค่ะ
เรียกกันก็มี
อืม
ว่ากันบางเดียวว่ามาขาของเรียบร้อยตัวนี่ถือหมดแล้วเฮา
อืม อืมถ้าบักศูนย์บ่แล่นแต่แลดมานี่เนาะพ่อเนาะ
เออ งืดบ่ซั่น
อ่า <laughs> นี่เลขเลขตรงเหลี่ยมนี่ว่ามามาด้วยกันก็บ่มาอีหลีเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่มา บ่มา
ตัวเลขที่ว่าไม่มาด้วยกันมันบ่มาพี่น้อง
นี่ล่ะคนเขางึดตัวนี้แหละ
ค่ะ
แล้วได้ยังเฮ็ดได้ก็ว่า
อืม แต่แต่ตรงที่ว่าบักศูนย์มันมาขามหัวหาหมู่นี่ติ <laughs>
อืม พิสูจน์
อืม
มันง่ายๆเรียนว่าสิจริงออกมาแล้วง่ายๆนึงเนาะ
ค่ะพ่อ
ง่ายๆนึงออกมาแล้วเอ๊ะมันอยู่นี่เองว่าซั่นเนาะ
<laughs> งวดนี้เอาใหม่เนาะพ่อเนาะงวดนี้เอาใหม่
เอาไม่เนาะ สิพาเฮ็ดไม่ดอก
เออยกนี้เอาใหม่ยกนี้ยกนี้อย่าให้มันมาลอยดากหมู่เนาะพ่อ
เอาไม่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวที่เราหมดกูตัวมันถืออยู่นี่แล้วเนี่ยถือมันหมดกูตัวนี่ถือนี่มันทั้งหลายโพด
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นพ่อ เอา
ย้อนเชื่อเอาตัวย้อนเชื่อ
ค่ะเอาจังซี่ล่ะพ่อผู้ผู้เพิ่นจับทางถูกแล้วเพิ่นค่อยสิบ่ได้งง
ยายกันเชื่อเอา
คัน อืมอืมแม่น
นี่ไปซื้อน้ำกันไหลเนี่ย
ค่ะ
สลาดซื้อแน่ตัวแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็สิซื้อคือผู้จุดนี่แหละตัวบางทีมันก็หลงที่เพื่อนนะ
<laughs>
แม่นบ่
ค่ะ แอดนี่เอาแต่พ่อตาแล้วจุดหลายเอาหลาย <laughs> จุดหน่อยบ่เอา <laughs> บัดนี้มันมาตัวบ่จุด เนาะแต่ว่ามาบักสามอยู่บักสามก็จุดอยู่แม่นสามจุดมา
เลขสามเห็นบ่ สามก็จะไปจะจุดหลายจุดได้สามเห็นบ่
ค่ะ ค่ะพ่อ
เนี่ยเห็นบ่จุดมันเกิดมัน
ค่ะ
เนี่ยเลขสามจุดเห็นไหม
อืมอืมค่ะแต่ว่าเลขหลักนี่บ่พลาดตาเลขหลักจักงวดแล้วเหรอตาเลขหลักจักงวดแล้วฮะ
มานี่ก็ จุดบ่จุดมานี่ ฮะ
เลขหลักเฮาจักงวดห้าสิบเท่าใด
มันก่อมาห้าสิบกว่างวดแล้วลักเนี่ย
เนาะอืม
เดี๋ยวนี้เสียวมันสูตรนี้เดี๋ยวสูตรไม่ให้
เอาสูตรใหม่เนาะพ่อเนาะ
สูตรไม่เอาบักเก็ตที่งวดอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
บักเขาผ่าน
โอ้ เนาะเอาเอางวดเอาเจ็ดสิบงวดมาลงเลยเนาะพ่อ
คือกัน เจ็ดสิบงวดลงเลยบ้าง
ค่ะ
มันมีหลายสูตร
อืมค่ะ
สูตรเจ็ดสิบงวดก็มี
ค่ะ
สูตรห้าหกสิบงวดก็เบิด
ค่ะ
นี่จะบักสูตรเก่งๆเนี่ยเดี๋ยวนี้
เนาะพ่อ
แต่ว่าจะกล้าพลานพลานเปอร์เซ็นต์บ่
<laughs> ค่ะอ่าเฮาเฮาก็ตามต่อคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เออติดตามไปเรื่อยบ่ว่าดอก
ค่ะ ค่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณตาคือพ่อตาคือเก่าค่ะ
อืมก็จะว่าโอ้ยบ่เฮ็ดดอกหายานว่าที่เฮ็ดคือเก่า
<laughs> เฮ็ดให้แน่
เฮ็ดให้อยู่
ค่ะผู้
เฮ็ดให้พิสูจน์เบิ่ง
ค่ะ ผู้เพิ่นจับทางถูกแล้วเพิ่นว่าขอแต่เลขหลักเด้อแอดว่าซั่นว่าของพ่อตาบ่หลุดแท้ว่าซั่นเขาว่า
อืม
โอ้ยแม่นละแม่นเจ้าข่อยตี้ซั่นน่ะข่อยเอาตัวใดพ่อตาจุดให้ข่อยเอาตัวนั้น <laughs> นะอ้าววันนี้ก็สิรบกวนพ่อตาเนาะค่ะเนาะให้พ่อตาเพิ่นไปวัดไปว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เออเท่านี้ละเออ บ่เกิดดอก
ค่ะพ่อตาคะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ละ จังมาไหมจังมาไหม
ค่ะพ่อค่ะ
เฮ็ดให้คือเก่าละบ่แพงดอก
ค่ะค่ะ
ให้พี่พิสูจน์เอาว่าสิมา
ค่ะ